เฮลโลสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเดวีนะคะจะเป็นวันวาเลนไทน์ก็วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เดือนนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็วันวาเลนไทน์ต่อฉะนั้นว่าใครจะเป็นวันวาเลนไทน์นั้น ซึ่งบอกว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำคัญต่อนั้นว่า เรื่องจูเป็นอย่างไรบ้างไม่ดูกันเลยค่ะ วันวาเลนไทน์นี้นะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบดอกกุหลาบนะคะ ก็เป็นหวัดดีหวัดดีของเราซื้อมาห้าบาทนะคะซื้อมาจากที่ตลาดด้วยนะคะ ก็ซื้อที่ร้านเครื่องเขียนได้เองนะคะ ก็ หลังวันวาเลนไทน์ก็แบบว่าให้เกิดอะไรดีนะ แต่ว่าย้อนหลังแต่ว่า ไม่น่าจะเป็นลืมเลยนะคะ ของเก่าก็ลืมเลยนั้นว่าเป็นของเก่าก็ลืมเลยลืมไปดอกกุหลาบก็ลืมเลยว่าจะให้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ว่าวันวาเลนไทน์แต่ว่ามันใครฟังบทดูแล้วนะคะ ต่อไปนะคะอาจจะเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์หัวใจสีฟ้าก็เป็น Frozen Frozen นะคะ แล้วก็ Frozen Frozen อ่าก็จะ บอกว่าสติกเกอร์นี้นะคะ จะติดไว้ให้ติดกับเรื่องทุกคนว่าฉันชอบฉันชอบใครสนใจแต่สติกเกอร์แบบนี้นะคะ ก็สนใจที่ซื้อที่ร้านทุกอย่างยี่สิบแรกร้านเครื่องเขียน แล้วก็ซื้อที่ร้านทำขายนะคะ ก็น่าจะเป็นตรงนี้แล้วก็เป็นแบบนี้เลย นะคะ ก็จะสูงมาด้วย โอ้ยขอโทษค่ะนะคะตรงนี้ก็ประมาณจุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จากนั้นว่าไปปุ๊บไปเลยนะคะจะไปได้นะคะ ว่าเสร็จปุ๊บปั๊บเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะต่อไปที่ไปดูกันว่าชิ้นต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจสีแดงสติกเกอร์รูปหัวใจสีแดงนะคะ ก็ใครสนใจซื้อที่ร้านเครื่องเขียนแล้วก็ยางยี่สิบซื้อสนใจได้เลยนะคะ ชิ้นละแผ่นละสิบบาทนะคะ สองแผ่นยี่สิบบาทนะคะ ก็ใครสนใจสิ่งนี้เลยนะคะ ก็แต่ว่าร่วมเขียนเลยด้วยเย้ นะคะ ก็ดูจากแบบด้วย โอเคนะคะ ก็ซื้อตัวนี้อยากให้ใครๆจะซื้อที่สนใจได้เลยนะคะเฉพาะวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้นะคะ ก็ของเรานะคะ ในเองแล้วก็เรื่องเนี้ยคือช่วงช่วงไหนนะคะ คือแต่ว่า เติมแผนนั้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างไรบ้างเลยนะคะค่ะก็ต่อไปยุที่ฐานะแล้วนะคะ ก็ฐานะของเราเสร็จปุ๊บไปว่าฐานะจะบอกว่ากับเรื่องนี้นะคะ ผู้ชมจะบอกว่าให้ ด้วยนะคะประมาณท้าของเราแต่ว่าวันวาเลนไทน์ของเราสดซึ่งพอจะได้ว่า ขอตั้งแต่เอว่าเป็นใครบ้างนะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เรื่องราวเฉพาะนี้นะคะ เฉพาะหนูเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ก็ล่วงล่าล่วงหน้านะคะ ก็เรื่องจุดนี้ แต่ว่าอาจจะไปนั้นด้วยนะคะว่า น่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็ตามนะคะก็เรื่องว่าจะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็จะที่นั้นว่าเขาขอก็บอกว่าวันวาเลนไทน์ก็เสร็จแล้วนะคะก็วันวาเลนไทน์นะคะก็ซึ่งสว่า ว่าอย่างไร นะคะคิดดูละกันนะคะว่าคิดดูยังไง ไปยังไงยังไงบ้าง แต่ว่า ว่าจะว่าขอจะเป็นว่าอย่างไร แต่ว่าหนูจะว่าของเขาจะเป็นสายากรรมหรือว่าเป็นโชคใจโชคดึงแล้วก็ <coughs> หนูแดงที่มันคือว่าขึ้นกับภาพของเราเป็นหนูตัวแบบเลย ยังไงเพราะว่าที่น่าอกตกใจด้วยนะ จะว่าหนูของวันวาเลนไทน์นั้นนะคะก็ขอบคุณที่อยากให้ให้กับเกียรติด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าให้เกียรติกันด้วยว่าแต่ว่า น่าจะตัวหนูตัวหนูไปอะค่ะก็ขอบคุณที่ยังให้เกียรติเกียรติด้วยแล้วก็ จะให้มีเกียรติหรือไม่มีเกียรตินะคะก็ ก็จะบอกว่า คือตัวหนูอยากให้คิดกันด้วยคือว่าว่าน่าจะแต่ว่าวันวาเลนไทน์นี้นะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะก็เรื่องเรานะคะจากนั้นด้วยนะคะก็ติดตามแสดงไว้กับเป็นของคุณค้านะคะว่าแบบนั้นเลยนะคะว่าไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นแค่ไหนนะคะว่าผมขอจะบอกว่าให้กับเรื่องที่นี้ก็ว่าขอบคุณยังให้เกียรตินะคะให้คิดมากแล้วก็วันวาเลนไทน์นะคะห้ามห้ามทำอะไรนานนะคะก็เรื่องเราสนใจนะคะพรุ่งนี้จะใส่ชุดนักเรียนอีกทีนะคะก็จะใกล้วันประชิมนิเทศนะคะก็ขอบคุณยายให้ว่าเป็นอย่างไรหนูใส่ชุดนักเรียนมาแล้ววันนี้ โหเนี่ยนะว่า ด้วยแล้วกัน แต่ว่า คือจะบอกว่าใส่ชุดนักเรียนมาแต่เรื่องข้อแม้ใจบ้างนะคะว่าขอบคุณที่อยากให้เกียรตินะคะก็เรื่องเรานะคะใจว่าเป็นอย่างไรนะคะก็ขอบคุณที่อยากให้แต่ว่าอย่าว่างรังอย่างไรแต่ว่าคือจะบอกว่า นะคะก็ พูดคือจะบอกว่าให้กล่าวขอบคุณนะแต่ว่ารายการสื่อถึงว่ารายการของเขาแล้วก็ช่องหนูเลยนะคะติดตามให้กำลังใจด้วยคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณอยากให้ให้แก่เลยนะคะว่าให้กับเรื่องของเขาแล้วก็จะว่าลือของเรานะคะก็ หนูจะบอกว่าให้กับเรื่องนะคะว่าแต่ของบทเพลงน้ำตาเมซาอูของพิมพ์ที่พิมพาพรศิริของเราน่าว่าก็กับเพลง ตามใจแม่เถิดน้องพี่ชลมวลมาลาคำนะคะก็เขตรอโคนหลวงนะคะพี่แคทริยามาลสีนะคะก็ กับเพลงนะคะก็จะเป็นเพลงอะไรคะ จ่ายไว้เลยนะคะร้องไห้สองหนพี่เอกราชสุวรรณภูมินะคะก็คือจะถ่ายคลิปก็ขอให้ค่ะว่า จูๆไปเลยนะว่านะแต่ว่า น่าจะนิสัยดีหรือนิสัยเสียๆนะคะก็ เรื่องว่าให้กับเรื่องเทคนิคของเราพรุ่งนี้วันที่สิบห้าแล้วนะคะพรุ่งนี้วันประชิมนิเทศนะคะวันที่สิบแปดจะประชิมนิเทศสิบแปดประชิมนิเทศของเรานะคะก็ ติดตามก็ได้เลยนะคะก็ขอบคุณที่ยังให้เกียรติว่าให้สมบูรณ์นะคะก็เรื่องช่วยหนูตัวเองแต่เรื่องว่าให้กับเรื่องข้อจริงนะคะก็เรื่องราวต่างๆนำมาฝากกันว่าถ้าจะเป็นของเราถ้าของพี่อะไรนะคะก็ อย่าให้คิดหรือไม่คิด ก็ไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าแต่ว่ามันเรื่องเราของสุดท้ายหรือ คนแรกก็แต่ว่า อ่าด้วยนะคะก็จะอ่านออกหรือไม่ออกนะคะก็เรียกไปทางไหนหรือไปทางนู่นเลยนะคะ แต่ว่าแต่ เดี๋ยวนะคะก็อุตส่าห์ทำให้พรุ่งนี้จะสระผมแล้วนะคะ ก็นะคะ พรุ่งนี้สระผมของเรานะคะก็เรื่องเราเนี่ยต่างๆจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องตีดีกี่โมงแล้วนะคะประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็ต่อไปนะคะประมาณเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะก็ที่นั้นว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าน่าจะคู่เนื้อคู่กันแต่ว่าน่าจะเป็นของเขาตัวเองเลยแต่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณดูนั้นเลยที่เช่นเดียวกันนะคะเอาเราจะไปว่าใครบ้างคนดู ทั่วประเทศแฟนคลับนะคะของที่ทางบ้านนะคะก็ช่องหนูเลยนะคะ ขออภัยจะบอกว่าให้กับเรื่องของจะว่าเป็นอย่างไรคือจะบอกว่าให้เกียรติร่วมร่วมเกียรติใจกับเรื่องศักดิ์ศรีแล้วก็เขาบอกว่ากับ ที่นั้นเข้ามาด้วยนะคะก็แต่ว่าขอขอบคุณจิตอาสาให้กับเราด้วยนะคะจิตอาสากับเรานะคะ ด้วยนะคะ จิตอาสาของเรานะคะก็จะเป็นจิตอาสาใดอาสาหนึ่งแต่ว่า เราด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นจิตอาสาอาสาอย่างไรแต่ว่าคือจะบอกว่าให้กับเรื่องของเราเทคนิคเป็นว่าจะใช้อย่างไรนะคะก็ของนั้นว่า คือ จิตอาสาของเรานะคะก็เรื่อง อาจจะเป็นจิตอาสาได้อาสาหนึ่งแล้ว แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะว่า ขอบคุณที่อาสาเรียกว่าขอให้แต่ว่าให้กับวันวาเลนไทน์สุขสันต์วันวาเลนไทน์เลยนะคะว่า ยังให้บุตรแบบบุตรบ่อยนะคะแต่ว่าให้บุตรบ่อยๆมันไม่ดี แต่เรื่องเสร็จลูกจะตายแน่นะคะก็เรื่องว่าเส้นเส้นทางกลับเดินข้ามถนนเรื่องจะว่าโชคชะตาให้กับเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็ขอโชคดีที่อยากให้เกียรติเลย แต่ว่า น่าจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามนะคะก็เรื่อง ให้กับจิตอาสาของเราท่านแต่ว่า จิตอาสาใดนะคะก็ รักร่วมกันรักชาติไทย แต่เรื่องว่าชาวนา เรื่องของเดี๋ยวบ้างแต่ว่าน่าจะเป็นคุณคุยแต่เรื่อง แต่ว่าหน้าคุณคุณซิการแล้วก็วันวาเลนไทน์เพราะว่าอาจจะเป็นคุณคุยกับเรื่องเขาเอง แต่ว่าวันวาเลนไทน์สื่อว่า ขอด้วยนะคะก็เรื่องเรื่องอะไร แต่ว่าจากนั้นด้วย ที่จะบอกว่าขอบคุณยังให้ แต่เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนก็ตามแต่ว่าของท่านแต่ร่วมเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยแล้วก็ความด้วยนะคะก็ชื่นใจให้กับของวันสำคัญก็เรื่องว่ามันสำคัญอย่างไรนะคะก็เรื่องว่าอาจจะเป็นเรื่องการใจส่วนรวมและส่วนตัวแล้วก็เรื่องสร้างพัฒนาแต่ว่า เออ แต่ด้วยนะคะ แต่ด้วยนะคะ แต่ด้วยนะคะก็ลูกสาวจิตอาสาให้กับเด็กๆนะคะก็ แต่ด้วย จิตอาสาร่วมกับหัวใจ เพราะว่าใจกับเรื่องของจิตอาสาของเรา อาจจะเป็นหลักธรรมอย่างไรจิตอาสาของเรา จะว่าช่วยกับดูแลตัวเองสุขภาพดูแลให้ที่ดีที่เหมาะสมกับเรานะคะก็จิตอาสาได้แต่เต็มๆแต่ว่าของเราแต่ว่าเอาของเราจะเป็นอย่างไรนะคะมันฝ่ายบุคคลเป็นฝ่ายเดียวแต่ว่า เออ ขอขอบคุณที่สุการด้วยนะคะก็ แต่ด้วยนะคะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าน่าจะว่าเป็นพอใจหรือไม่พอใจก็ตามดูดีค่ะแล้วก็ดอกกุหลาบมาให้แต่หัวใจอย่าลืมนะคะก็เรื่องว่า แต่เรื่องอย่างไรแต่ได้ไม่ความประสบความสำเร็จให้กับเรานะคะก็เรียกว่าให้ขอให้โชคดีที่อวยพรอวยชัยให้กับเรื่องว่าเป็นอย่างไรขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองวันวาเลนไทน์กับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ จะจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่ชอบหนูเลยนะคะนำมาฝากกันว่าอาจจะเป็นโชคชัยโชคเด่นนะคะก็แต่ว่าเป็นลูกโสขอแล้วก็โซเชียลแต่มันไม่มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะว่าแต่เรื่องราวเรื่องงานดีๆเรื่องว่าจะเป็นเรื่องช่วยๆแล้วก็คือบอกว่าช่วยๆอย่างไรนะคะก็ขอบคุณอย่างให้เกียรติด้วยนะคะให้เกียรติเหรอแต่ว่ามันไม่เกียรติไม่เกียรติเลยว่า อาจจะว่า อย่าลืมไม่เกียรตินะคะก็ คือแต่ว่าเส้นทางสายด่วนไหนนะคะก็เส้นยังไง แต่ว่าน่าจะเป็น อ่ะด้วยนะคะก็เรื่องเราอะคะก็แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของต่างๆส่วนไหนบ้างนะคะก็เรื่องว่าที่เทคนิคต่างๆก็ จะบอกว่าให้กับเรื่องของถามถามเรื่องว่ามีเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีแล้วก็ช่วยๆอย่างไรทำตัวช่วยๆมันไม่ได้ แต่เรื่องว่าช่วยๆยังไง เรื่องว่าความศรัทธาด้วยนะคะก็มีเพื่อนมาแล้วล่ะหนึ่งคนนะคะก็เพื่อนผู้หญิงนะคะจะเป็นเพื่อนผู้ชายหนึ่งคนอีกนะคะเรื่องว่า รัตนะแต่ว่ารักษาภักดีต่อชาติศาสนาและมหาพระมหากษัตริย์นะคะก็ส่วนไหนบ้างนะคะก็เรื่องของชาติไทยนะคะแล้วก็จะเป็นว่าวันวาเลนไทน์นะคะก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจแต่เรื่องห้ามแต่งงานทะเลาะวิวาทกับเรื่องของเขาดีๆเลยนะคะคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบดูให้กำลังใจช่วยติดตามค่ะว่าน่าจะเป็นคุยคุยไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่องจีของเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ